คนเรา เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำดีได้ จงเป็นคนดีถ้าคิดดีทำดีเพื่อสังคมเรา และสังคมเราจะให้โอกาสทุกท่าน ได้กระทำความดี สวัสดีทุกท่านค่ะ ฝากติดตาม ช่อง YouTube น้องใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กับโยจีวอนชาแนล เดินเรื่อยเปรื่อยไม่มีจุดหมาย วันนี้เราจะมาดูถนนหนทางนะคะเนาะ นี่ของอบต.บางช้างนะคะนี่ เขาก็ได้ปรับปรุงถนนข้างทางบ้าน ข้างๆซอยบ้านโยจียอนชาแนลนะคะ นี่ รถเลิศ ดูถนนหนทางนะคะ ทางซอยบ้านเราก็จะมีการพัฒนาแล้วนะคะ นี่เห็นไหม จากปากซอยเข้ามา วันนี้ช่างไม่มานะคะช่างเขาจะเริ่ม เทปูนวันเสาร์นะคะนี่เขาได้ทำแบบแผนผังนะคะเนาะ ช่างเขาจะมาทำวันจันทร์นะเขาบอกไว้แล้วนะคะเขาจะเริ่มเทฝั่งนี้ก่อนฮะ ฝั่งปีกขวาฝั่งนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือปีกซ้ายนะคะเขาจะเทปีกขวากันอุ๊ย อะไรคะท่านผู้ชมคะ น้องฟักของเราค่ะ วันนั้นลูกเล็กอยู่เลยค่ะท่านผู้ชม วันนี้ลูกใหญ่ยาวมากค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะเป็นตะยานค่ะท่านผู้ชมค่ะดูสิคะ มีสองนางเองค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชมค่ะลูกใหญ่มาก อย่างนี้เราจะทำอะไรกินดีคะท่านผู้ชมดูสิคะ ดูน้องเขาตัวใหญ่มากเลยนะคะลูกใหญ่พูดผิดค่ะ น้องเขาลูกใหญ่มาก มีสองลูกเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราจะทำเมนูอะไรดีคะเนี่ย ดูสิคะ ลูกใหญ่มากเลย จะทำเมนูอะไรดีคะคอมเมนต์ได้นะคะว่าจะทำแกงหรือผัดดีหรือต้มจืดดีนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ช่างเขาจะเริ่ม ทำวันจันทร์นี้ค่ะเทปูนนะคะ ก็จะเทฝั่งขวามือก่อนนะคะ นี่ค่ะก็ทำถึงสุดนู้นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็จะสุดถึงตรงนู้นนะคะเห็นไหม นี่ค่ะ เดินเรื่อยเปรื่อยไม่มีจุดหมาย นี่ค่ะ เขาก็มาตอกเสาคมเสาเข็มเลยค่ะไม่ใช่อะไรนะ ตอดแผ่นปูนนะคะเนาะแบบของเขานะคะเนาะ ถึงตรงนู้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ นู่นค่ะ จากตรงนู้น ถึงปากซอยเห็นไหมจากนู่นมาค่ะเห็นไหม ก็ยาวอยู่นะคะหลายเมตรอยู่เนาะ นี่ค่ะยาวถึงนู่นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราเดินเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมายนะคะ เราก็จะดูถนนหนทางซอยบ้านเราก็จะมีการพัฒนาแล้วนะคะเนาะ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ YouTube น้องใหม่นะคะโยจีวอนชาแนลนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูคลิปจนจบนะคะขอบคุณค่ะ ถนนบ้านเรามีการพัฒนาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดินเรื่อยเปรื่อย ไม่มีจุดหมาย เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ